มีคุณผู้ชมถามมานะคะว่าเอ๊ะแล้วเงินเฟ้อเนี่ยที่มันปรับตัวสูงขึ้นส่งผลต่อตลาดหุ้นอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยนะคะจะไปส่งผลต่อนโยบายการเงินค่ะคือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะคะว่าธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม อืม
-19 ดังนั้นก็เลยใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายอัดเงินเข้าระบบกดดอกเบี้ยให้ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกับบ้านเราก็ดอกเบี้ยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เช่นกันนะคะซึ่งก็ทำให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินต่ำนะคะหลายคนก็ไม่อยากจะฝากเงินเอาเงินไปลงทุนแบบนี้เป็นต้นแต่พอปรับทิศนะคะหากเงินเฟ้อปรับขึ้นแล้วเขาก็ต้องพยายามใช้นโยบายการเงินเพื่อทำให้เงินเฟ้อไม่ปรับขึ้นเยอะจนเกินไปจนกลายเป็นภาวะฟองสบู่ซึ่งนโยบายที่ธนาคารกลางสหรัฐเกริ่นมาแล้วว่าจะทำก็ว่าจะเป็นการที่จะลดวงเงินที่อัดฉีดเข้าสู่ระบบบ้างนะคะหรือการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้บ้างซึ่งนโยบายเหล่านี้นะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้สภาพคล่องในตลาดที่ล้นอยู่ตอนนี้มันลดลงนะคะก็จะทำให้ตลาดหุ้นนั้นแผ่วลงไปนอกเหนือจากนี้พอปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะคะก็จะส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น
อืม อา อืม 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 อืม
ถ้าธุรกิจเองไม่พร้อมที่จะลงทุนนะคะหรือว่าถ้าลงทุนแล้วมีต้นทุนสูงขึ้นก็แน่นอนนะคะว่าอาจจะส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้ชะงักได้เช่นเดียวกันตลาดหุ้นเองก็จะได้รับผลกระทบจากมิตินั้นมากกว่านะคะคือสภาพคล่องที่ลดลงไปกับต้นทุนทางการเงินของบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่เพิ่มสูงขึ้นและอาจจะกดให้ในแง่ของกำไรเอ่ยนะคะหรือว่าผลประกอบการไม่ได้สดใสเหมือนที่หลายฝ่ายอยากจะให้เป็นเป็นต้นนะคะเป็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ